มันมีบาดเจ็บเส้นเส้นประสาทอะไรไว้ครับ
ครับ วันนั้นที่ท่านแม่ทัพมาก็เรียบร้อยดีใช่ไหม
ท่านผู้ว่ามาก็เรียบร้อย เคสนี้เคสที่ ใช่ครับ
แล้วตามสบายก็ได้นั่นนั่นนั่น
โดนเกตเหตุตอนตีสามหรือตีสี่ ประมาณตีสามตีสี่ที่โดนระเบิดฮะวันนี้ ออกมาไม่ได้เพราะว่าออกมาปุ๊บโดนโดนซุกครับครับ
ไหมทำเองนั่นหมดเลยคือใช้
ก็
ไม่ทันละ มันใช้ใช้ใช้กดเลย ใช้รถสะดุดใช่ไหมอ๋อแต่
โชคดีเคสที่ที่ผ่าท้องนะฮะมันโดนเส้นเลือดฝอยเล็กๆพอผ่ามาถึงโรงพยาบาลลำปางผ่าเข้าไปประมาณสองพันคือสองลิตรถ้าโดนเส้นเลือดใหญ่เนี่ยผมว่าป่านนี้ไม่รอดฮะคงจะ เสร็จที่ในป่าแบบนี้
หลายชั่วโมงนะ
ครับ
นี่โดนเส้นเลือดฝอย
นี่ตั้งแต่ตีสามกว่าๆจนถึง เกือบตีหนึ่งที่ผ่าท้องเพราะว่าเคสนี้มาถึงก็ต้องส่งฮอมาก่อนเพราะว่าความดันมันไม่คงที่ พอโหลดน้ำเข้าไปก็ขึ้นพอหยุด ก็ลง เป็นฟิล์มตลอดเป็นหน้าแข้งเล็ก แต่ว่าเป็นแผล ตอนนี้
คุ้มครองครับคุ้มครอง เยอะ ทางบ้านที่เรา
ถ้าหลวงพ่อ
เดี๋ยวไว้ใช้จ่าย
เดี๋ยวบันทึกภาพก่อนเดี๋ยวทางนี้เดลี่บันทึกภาพด้วยกัน
เนี่ย สำหรับบ้านห้วยวาดอำเภอแจ้ห่มนะครับก็เป็นบ้านหนึ่งในเป้าหมายหลักหมู่บ้านที่มีความรุนแรงในเรื่องนี้นะครับ เหตุที่เกิดขึ้นนี้ที่จริงแล้วเราเข้าพื้นที่ไปก่อนหน้านี้นะครับหลายครั้งแล้วนะครับไม่ว่าจะเข้าไปเอ็กซเรย์นะครับเข้าไปทำปจวประชาสัมพันธ์ในทุกเรื่องนะครับแต่ก็ยังไม่หมดไปเนื่องจากบ้านนี้เป็นบ้านที่อยู่ เป็นเส้นทางในการขนส่งยาเสพติดนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะอยู่โดดเดี่ยวอยู่กลางป่าลึกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางจังหวัดเองก็ได้ออกแผนยุทธการนะครับในการที่จะเข้าไปปิดล้อมตรวจค้นเป็นประจำแต่ว่าพื้นที่ที่ มีการวางระเบิดเนี่ยเป็นพื้นที่ล่อแหลมที่ทางฝ่ายโน้นนะครับที่เป็นผู้ค้ายาเนี่ยใช้ในการเป็นที่ซุ่มกำลังลักลอบแล้วก็พักยาเสพติดนะครับเราเข้าไปครั้งแรกนี่ไม่ไม่เจอนะครับพอเขารู้ว่าเราจะเข้าไปครั้งหลังเนี่ยก็จะมีกระบวนการในการที่แอบไปวางระเบิดนะครับเพื่อที่จะทำร้ายฝ่ายเรานะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องยาเสพติดลำปางถึงแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ ส่วนในนะครับ เป็นทางผ่านหรือว่าเป็นที่พักยาเนี่ยเราเราไม่ได้นิ่งนอนใจแต่เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความจงใจของฝ่ายที่กระทำเรานะคือฝ่ายพ่อค้ายาซึ่งเรากำลังตามตัวอยู่ครับซึ่งเรารู้ชื่อหมดแล้วครับคนเหล่านี้ครับ
ไม่น่าจะ
ภรรยานะภรรยาครับ ได้มีสั่งไหมครับผู้บังคับการมาเยี่ยมเลยนะ เป็นของที่ที่ทานได้นะเอาคุณพ่อรับคุณพ่อไป
ไม่เห็นค่ะน้องเขาเห็น นี่เดินลงไป
เป็น
อ่า
นะโอเคก็ เราแต่งชาติ
อันนี้อันนี้
ไม่ได้เจอไม่ได้เจอ
รอพอใหม่จะรับแทน
ดีครับ ต้องขอบคุณน้องนะ เข้มแข็งแล้วก็หายเร็วๆขอบคุณพ่อคุณแม่นะครับขอบคุณภรรยาด้วยนะ ขอบคุณนะครับทุกคนพยาบาลดูแลคนไข้อย่างดี
ขอบคุณนะคะ
วันที่เกิดเหตุ
บาดเจ็บเนี่ยนะคะ อันนี้พี่ก็ขอมอบให้นะคะ
มากันก็สามสิบนาย
นะคะ
เขาถืออย่างนี้เลยใช่ไหม
พี่ตูนหนึ่งสอง
ก็
โอเคครับ
อันนี้เป็นของครอบครัวญาติพี่เลยนะ
ปลอดภัยนะครับปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ จากเคสที่ทางเรา